เขาก็ยังศักยภาพไม่เท่ากับผู้เล่นเยอรมันในรุ่นก่อนๆและที่สำคัญคือมันกลายเป็นว่าเยอรมันชุดนี้เนี่ยหลายๆทีมก็ก็ไม่ได้กลัวแล้วเพราะศักยภาพพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งญี่ปุ่นเองคนอาจจะมองว่าสเปนก็มีมิติเดียวนะครับมีเรื่องของการเคาะไปเคาะมาถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆผมว่าทางหลุยส์เอนริเก้เขาก็เห็นผมว่าไม่ใช่เขาไม่เห็นหรอก คือถ้าเป็นทีมชาติเยอรมันเนี่ยผมมองว่าตัวของผู้เล่นเองตัวนักเตะเองเนี่ยมันทดแทนกันไม่ทันถ้าเป็นเยอรมันที่เรารู้จักอย่างน้อยเยอรมันต้องไปรอบรองชนะเลิศอย่างเงี้ยใช่ไหมเยอรมันที่ขี้เหร่ขี้เหร่ยังไงก็ตามเนี่ยต้องไปรอบรองแต่ครั้งนี้เนี่ยคือตัวผู้เล่นมันผมว่า performance มันไม่ได้เท่ากับรุ่นพี่รุ่นเก่าๆเลยนักเตะที่ติดทีมชาติมาเนี่ย หลายคนก็แค่พูดตรงๆคือแค่ระดับบุนเดสลีกา อย่างฟูครูกเองอย่างเงี้ยแม้ว่าเขาจะทำประตูได้นะครับแต่ผมมองว่าระดับเขายังไม่ถึงไม่ว่า จะเป็นนักเตะในในตำแหน่งอื่นๆเรามองว่าเออจะมูเซียล่าเองเป็นดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมาแต่ว่าเขาก็ยังศักยภาพไม่เท่ากับผู้เล่นเยอรมันในรุ่นก่อนๆและที่สำคัญคือมันกลายเป็นว่าเยอรมันชุดนี้เนี่ยหลายๆทีมก็ก็ไม่ได้กลัวแล้วเพราะศักยภาพพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้ง ญี่ปุ่นเองหรือว่าสเปนเองที่เดี๋ยวเรากำลังจะพูดถึงเรื่องความล้มเหลวเขาในครั้งนี้ด้วยด้วยรูปแบบการเล่นเองไม่ไม่มีใครที่ที่กลัวเยอรมันในชุดนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมมองเรื่องของการทดแทนผู้เล่นที่มันมีคุณภาพไม่เท่าเดิมอย่างนี้มากกว่าส่วนสเปนเนี่ยอาจจะต้องมามาลง detail กันเรื่องของในในเกมนัดในฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยโอเคพวกเขาครองบอลได้ control เกมได้ซึ่งก็เป็นสไตล์สไตล์สเปนนี่แหละแต่ปัญหาก็คือเรื่องที่ในการจบสกอร์ของเขานะครับมันยังไม่หลากหลายเกินไปอันนี้จากที่เราเราก็ทราบกันดีอยู่นะครับคนอาจจะมองว่าสเปนก็มีมิติเดียวนะครับมีเรื่องของการ เคาะไปเคาะมาถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆผมว่าทางหลุยส์เอนริเก้เขาก็เห็นผมว่าไม่ใช่เขาไม่เห็นหรอกเขาก็พยายามเติมนักเตะที่มันเล่นลูกโด่งได้ดีอ่ะอย่างโมราต้าอย่างเงี้ยเล่นลูกหัวลูกครอสอะไรดีเขาเข้ามาให้ทุกอย่างมันแตกต่างเพียงแต่ว่ามันมันอาจจะยังจะยังไม่ไม่ได้ถูกเอามาใช้ให้มันมันบ่อยขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับกองหน้าในสไตล์ที่มันแตกต่างมันยังมีไม่มากพอแม้ว่าพวกเขาจะสร้างโอกาสได้แต่ว่ามันมันจบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สเปนกลับมาอยู่ในยุคที่คนอาจจะมองว่าเฮ้ยหมูสนามจริงสิ่งสิ่งสนามซ้อมหรือเปล่าแต่ผมมองว่าไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าสเปนเองก็มีผู้เล่นที่ดีแล้วก็อยู่ในระดับที่ผมมองว่าคือโอเคดีดีกว่าเยอรมันอะในในระดับนี้นะครับอาจจะขาดเรื่องของความเด็ดขาดในจังหวะสุดท้ายไป